มาแวะเติมน้ำมันก่อนเดินทางกันนะคะ
คือ
ตรงเลย
บ่ได้เลี้ยวไส
บ่ต้องเลี้ยวไปหันแล้วมาเขียนตาฝรั่งเขียนเข้าเลยไปฮอตบ้านนั้นนะ
ซื้อเออ เออไป อ๋อเต็มถัง
เออมันเป็นเด็กเจ้า เป็นเน็ต
ลิตรจักบาทนี่
ลิตรละ สามสองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบกีบ
เอาอีหลีลิตรละแพงหนึ่งนี่นี่ยังไงเอา
นี่ลิตรน้ำมันประเทศลาวนะคะ
โนเบรถแรก
อันนี้เต็มถังไม่รู้จะเท่าไหร่นะคะ
นาง
เนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังไม่รู้จะเท่าไหร่
โอเค อ่าเออเจ้าเลยแล้วก็บอกเส้นทางเส้นทางจะไปแล้วบัดนี้
หกหมื่น
หกหมื่น อันนี้เต็มถังนะคะ
จะมีเล็บอยู่ว่า
หกหมื่นเท่าไหร่
นี่ไปเด็ดอ่ะ แล้วไปนี่นี่นี่แล้วไปนี่
ลิตรละ
สอง
สามนาที
สองพัน
สองหมื่นสามพัน
นี่นี่
สาม
สองหมื่น
แล้วก็สามนี่
เอาสองหมื่นสอง
สามพัน
จะไปทางนี้ ไปนี่ไปฮอตตัวไฟแดงฮะล่ะเจ้าเลี้ยวขวา
อันนี้ จอดเติมเมื่อกี้
แล้วก็จะขี่ซื้อไปเลยแบบนี้ไอ้เจ้าเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวพระธาตุสีโคตะบองเลยอยู่หันน่ะ
หมื่น
พอตรงไป
ไปเลย
ซื้อไปเลยเหรอขอบคุณ
อยู่หันมันจะเขียนว่าท่าฝรั่งมันมีหุ่งงามๆมีป้ายงามๆนะจะฮอตท่าน้องแอนเออ
อันเดียวกัน
เจ้าเจ้าเจ้า
คุณคำดิบ กายท่าน้องแอนไปเจ้าไป มันจะเบื่อความคุณคำดิบอีกแล้วท่านให้ก็ได้
เติมน้ำมันเสร็จออกเดินทางกันต่อจ้า เติมน้ำมันเต็มถังไปตะกี้นี้หกหมื่นห้าสิบนะคะ ราคาน้ำมันลิตรละสองหมื่นสามนะคะ เดินทางกันต่อชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ จะไปไหว้พระที่วัด วัดพระธาตุศรีโคตตะบองนะคะ ที่ท่าแขกคำม่วนนะคะ สปป.ลาวค่ะ เดี๋ยวจะพาแวะชมอนุสาวรีย์ สรภูมิรบ ป้องกันตัวเมืองท่าแขกกันนะคะ ไปดูไปชมบรรยากาศ พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ หอไหว้จารึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ สมรภูมิรบป้องกันเมืองท่าแขกค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะว่าข้างในมีอะไร จอดรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเดินทางไปดูค่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนบ่อน้ำนะคะ เป็นเหมือนบ่อน้ำ ที่เอาฝาครอบไว้อะค่ะ เออ ไม่รู้ว่าประประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไงนะคะ รู้แต่ว่าเขาบอกว่าตรงนี้เป็นหอไหว้จารึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สมรภูมิรบป้องกันตัวเมืองท่าแขกนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ ท่าแขกเมืองเอกของแขวงคำม่วน ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ เดินทางกันต่อจ้า ไปกันจ้า เรากำลังเดินทางไปไหว้พระธาตุศรีโคตรบองนะคะ เขาบอกว่าตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ห่างจากตัวเมืองท่าแขกประมาณหกกิโลค่ะ ขับเลาะไปตามริมโขงเรื่อยๆนะคะ วัดพระธาตุศรีโคตรบอง มีตำนานได้กล่าวไว้ว่าเป็นพระธาตุพี่พระธาตุน้องกับพระธาตุพนมบ้านเรานะคะ โดยเมืองท่าแขกก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเมืองนครพนมคนละฝั่งของแม่น้ำโขงนะคะ ขับรถเลาะไปตามริมแม่น้ำโขงนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะคะ
พระธาตุ
ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปสักการะพระธาตุนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะ วัดพระธาตุศรีโคตรบอง ตรงนี้จะเป็นที่เช่าบูชาธูปเทียนดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะขอพรกันนะคะ
เอา
นี่ห้าพันกีบอันนี้สิบพัน
เอานี่คนละอัน
จะมีสิ้นไหม ได้ได้ใส่สิ้น นุ่งสิ้นนะเพิ่นนะ เพิ่นบ่ให้ขึ้น ห้าพันกีบ
สำหรับผู้หญิงต้องใส่ ผ้าซิ่นขึ้นไปกราบสักการะขอพรนะคะ ถ้าไม่มีผ้าถุงเขาห้ามขึ้นนะคะ เขาต้องให้นุ่งผ้าถุงผ้าซิ่นกันขึ้นไปกราบสักการะขอพรนะคะ ใส่ผ้าถุงผ้าซิ่นเสร็จแล้วเราก็ ไป ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วเราก็ไปกราบสักการะขอพรกันค่ะ สถานที่ในวัดศรีโคตรบอง ที่เที่ยวที่ สำคัญสำคัญของสปปลาวนะคะ วัดศรีโคตรบอง หรืออีกชื่อเขาจะเรียกว่าวัดศรีโคตรบูรณ์นะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงห่างจากตัวเมืองท่าแขกประมาณหกกิโลนะคะ วัดศรีโคตรบองเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยที่ยังใช้ชื่อว่า เมืองศรีโคตรบูรณ์ค่ะ ภายในเป็นที่ตั้งขององค์พระธาตุ โดยชาวบ้าน เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้านันทแสนแห่งเมืองศรีโคตรบูรณ์ค่ะ ตอนนี้เขากำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่นะคะ ไปไหว้พระธาตุกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตรงที่ตั้งองค์พระธาตุกันนะคะ พระเจ้านันทแสนแห่งเมืองศรีโคตรบูรณ์ หรือโคตรบองค่ะ ตรงนี้เขาก็กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ ปูกระเบื้องนะคะ รอบๆพระธาตุค่ะ กราบไหว้สักการะขอพรกันก่อนนะคะ ต่อมาได้รับการบูรณะครั้งแรกในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชในช่วงงานเทศกาลสงกรานต์ค่ะ พี่น้องสปปลาวกำลังปูกระเบื้องนะคะ รอบๆพระธาตุค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งไทยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำโขงค่ะ มองมาจากฝั่งไทยมาฝั่งสปปลาวก็จะมองเห็นวัดพระธาตุศรีโคตบองแห่งนี้นะคะ พระธาตุศรีโคตบองตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้านันทแสนแห่งเมืองศรีโคตรบูรณ์นะคะ ต่อมาได้รับการบูรณะครั้งแรกในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีนะคะ และปีใหม่ชาวบ้านจะจัดงานวัดอย่างยิ่งใหญ่ในบริเวณลานวัดแห่งนี้นะคะ ทำบุญเหมือนกันกับประเทศไทย นอกจากนี้ภายในวิหารยังมีมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะขอพรด้านในกันนะคะ พี่น้องชาวสปปลาวก็มากราบไหว้ขอพรกันเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ในวิหารกันนะคะ
มันเข้าไปไหว้ได้อยู่แม่นบ่นี่เพิ่นให้เข้าด้านใดด้านนี้บ่
เข้ามาด้านในวิหารแล้วนะคะ
ให้อยู่ดีมีแฮงให้มีแต่อายุวันนะสุขภาพละสมบูรณ์กันทุกคนเด้อให้ร่ำให้รวยให้มีเงินไหลน้องทองมาทุกสิ่งทุกการเจริญพรเฮงเฮงร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเด้
ด้านนู้นเป็นพระนั่ง
อสาธุนำเด้อ
สาธุ
นะมาจากประเทศนอกสุขติแสนปี นะให้ร่ำให้รวยให้มีเงินไหลนองทองมาทุกสิ่งทุกการรวยอยู่ดีมีเฮงเด้อสาธุนำเด้อ
ด้านนี้ นี่ก็บรรยากาศภายในวิหารนะคะ
นะ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ
มาจากประเทศนอกออสเตรเลียมานะแสนกีบ ให้เป็นอยู่ดีมีเฮงคำคูณเด้อมูรณะปฏิสังขรณ์เออ มีศรัทธาออสเตรเลียเนาะ แยงเสีย โมหะขอเพิ่นจากออสเตรเลียนี่เพิ่นก็โมทนาแสนกีบนี่เพิ่นทำบุญออสเตรเลียก็ได้ เพิ่นมาออสเตรเลียเพิ่นนะไหนเพิ่นก็โมทนานำเป็นศรัทธาของเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงเพิ่นทุกผู้ทุกคนเด้อ สุขะพละจำเริญให้ร่ำให้รวยสุขทั้งกายสำบายทั้งใจเด้อเลี้ยงคอยดอนไปคอยเขาคำเลี้ยงคอยดำไปคอยเขาแก้วเลี้ยงไงแล้วคนบ้านเมืองเวียงเด้อให้อยู่ดีมีแฮงหายไปกำจัดปัดเป่าสิ่งบ่ดีไปนับปีเก่าปีใหม่สุขมาค้ำคูณนำรวยเฮงเด้ออยู่ดีมีเฮงเด้อสาธุเด้อ เอา เอามาทางพี่ปัดมาทางพี่ เอามาจากไส จังหวัดหยังบัดนี้มีปัจจัยเท่าใด สถานคิดคิดประพรเด้อร้อยเอ็ดเด้อให้อยู่ดีมีเฮงเบิดทุกผู้ทุกคนออกผลญาติโยมให้ร่ำให้รวยเงินไหลนองทองมาทุกสิ่งทุกการค้ำคูณให้อยู่ดีมีเฮงเด้อสาธุนำเด้อ หมื่นห้า เออเออนั่นแหละ เด้อ เอาอืมเอาเอาผู้สมเหตุต่างสิ่งของคำเด้อสร้างไฟหอแก้วเลี้ยงให้แล้วคนบ้านเมืองเลี้ยงให้อยู่ดีมีแห้งกินให้บกจุดหอยลงให้อยู่ดีมีแห้งเดินทางด้วยความปลอดภัยสุขทั้งกายสบายทั้งใจหั่งมีปดีอยู่ดีมีแห้งให้มีแต่อายุวันนะสุขะพละคำคูณเจริญพรสุขหั่งมีปดีร่ำรวยเฮงเด้อสาธุเด้อ ยอมือสุดศอกเด้อ
ตอนนี้ก็ออกมาจากวิหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะคะ เดินทางกันต่อนะคะ จะไปท่าฝรั่งกันต่อค่ะ